สวัสดีครับผมทนายเดชามาเช้าตื่นขึ้นมาดูข่าวมีอาจารย์พนัส นะครับ ทัศนียานนท์นะครับอดีตคณบดีคณะนิติศาสตร์มหาลัยธรรมศาสตร์และอดีตสมาชิกวุฒิสภา โพสต์เดือดบ้านเมืองนี้มันสิ้นคิดกันถึงขนาดให้นักร้องเรียน อาชีพมาเป็นคนชี้นำว่าอะไรผิดอะไรถูกกันแล้วหรือบัดซบจริงๆนะครับโอ้โหผมตื่นมาตอนเช้าเห็นข้อความนี้นะครับ ต้องขอชื่นชมอาจารย์พนัสนะครับ นะแบบนี้เขาเรียกว่าใจถึงพึ่งได้ บ้านเมืองมันต้องมีคนแบบนี้ครับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองคนแก่คนเฒ่าคุณลุงคุณป้า ต้องออกมาเตือนสติสังคม ทุกวันนี้ บ้านเมืองวุ่นวายเพราะอะไรเพราะมีนักร้องอยู่ 3-4 คน เราไม่รู้ว่ารับงานใครมาหรือเปล่าหรือรับเงินใครมาหรือเปล่าหรือหวังผลทางการเมืองหรือเปล่า วันๆมันไม่ทำอะไรครับ ออกมาร้องเรียนยุบพรรคก้าวไกลเพื่อไทยมันทำทุกวันครับ นะถึงขนาดบอกยื่นครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3เพื่อแสดงให้เห็นว่า นักร้องเหล่านี้ มันเป็นคนที่มีอำนาจสามารถชี้ชะตาบ้านเมืองได้ บ้านเมืองวุ่นวายทุกวันนี้เพราะไอ้ 3-4 คนพวกนี้นะครับไอ้นักร้องพวกนี้แหละครับ นะมาชี้นำสังคม ทำตัวเป็นศาลเตี้ยตัดสินว่าพิธาขาดคุณสมบัติสส ตัดสินว่าขาดคุณสมบัติเป็นนายกไม่มีโอกาสได้เป็นนายก มันทำหน้าที่มาตัดสินแทนศาล ยุติธรรมและศาลรัฐธรรมนูญ พี่น้อง เราจะ จัดการอย่างไรกับนักร้องพวกนี้ พี่น้องช่วยคิดหน่อยนะครับผมเองก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว มันร้องทุกวันครับบางคนเนี่ยโดนต่อยปากแล้วก็ยังไม่หยุดครับโดนตบปากก็ยังไม่หยุด โดนฟ้องจนศาลจำคุก ต้องส่งหนังสือไป กราบเท้าเขาก็ยังไม่หยุดครับ นะบางคนก็ได้ ลดราคาแพงได้เงินสด ผมอยากจะฝากไปถึงบรรดานักร้องเรียน 3-4 คนนี้ว่าเห็นแก่ชาติบ้านเมืองบ้างซื้อ นะ เห็นนะนึกถึงบาปบุญคุณโทษบ้าง ฝากไว้แค่นี้ครับเห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ